สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำทิพย์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องน้ำทิพย์ก็ จะมาติดตามตัวเลขค่ะ ให้มีรักแฟนช่องนะคะ ของทางช่องกอยบานา Channel แล้วก็ช่องของซองดูห้ามนะคะ มีโอกาสค่ะหลังจากที่ได้จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้วนะคะ มื้อนี้ค่ะน้องน้ำทิพย์ค่ะก็เลยจะถือโอกาสนะคะเสี่ยงทายหยิบลูกปิงปองค่ะ ลูกปิงปองนะคะจะอยู่ในของค่ะท่านผู้ชม อยู่ในของนะคะแล้วก็ทางวัดเพิ่นก็ได้เขียนไว้ว่า โชคลาภเงินทองมั่งมีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนที่น้องน้ำทิพย์จะเสี่ยงทาย หยิบลูกปิงปองนะคะ ว่าจะได้เลขตัวใดนั้นน้องน้ำทิพย์ก็ต้องขออนุญาตกราบไหว้แล้วก็ บูชาเพื่อขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ท่านใดที่ยังบ่เคยมานะคะก็ลองมาเบิ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้องน้ำทิพย์นะคะได้ยินข่าวว่าชาวบ้านนะคะ เพิ่นถูกหวยเป็นประจำค่ะ ผู้คนก็หลั่งไหลมาที่นี่หลายเนาะค่ะ อย่างเช่นนี่ค่ะ เชือกที่ผูกไว้อยู่บริเวณด้านข้างนะคะ จะเป็นชื่อนะคะ คนที่มาขอโชคขอลาภแล้วก็เขียนบอกกล่าวท่านท้าวเวสสุวรรณต่างๆนะคะ ไว้ว่าให้สอบติดให้หายจากเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะให้คนฮักคนเมตตา
พรใดที่เราปรารถนาเนาะน้องน้ำทิพย์เนาะก็เขียนลงไป
ค่ะ ก็ลองมาเขียนนะคะ เพราะว่าทางวัด เพิ่นได้เตรียมผ้าแดงไว้ให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะเป็นธูปนะคะเดี๋ยวน้องน้ำทิพย์ขออนุญาต อันบูชาน้ำแดงก่อนละกันเนาะค่ะเนาะ บูชาน้ำแดง มื้อนี้นะคะจะเสี่ยงทายค่ะหยิบลูกปิงปองค่ะ แต่ก่อนอื่นน้องน้ำทิพย์ขออนุญาตบูชาด้วยน้ำแดงค่ะ น้องน้ำทิพย์ได้ยินข่าวว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเพิ่นมักสีแดงเนาะค่ะน้องน้ำทิพย์ก็เลยใส่สีมงคลมหามงคลมาเลยค่ะ สีแดงนะคะ เพื่อที่จะเอาเลข3โตวค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ถวายน้ำแดงเนาะค่ะเนาะ
พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมน้องน้ำทิพย์พร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็มา เสี่ยงทายเนาะน้องน้ำทิพย์เนาะ
ค่ะ
ตัวเลขไปฝาก FC ทางบ้านค่ะท่านผู้ชมเสี่ยงทายจับลูกปิงปองเนาะค่ะเนาะน้องน้ำทิพย์เริ่มเลยค่ะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำทิพย์ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ว่าในนี้จะมีเลข 1ถึง9แล้วก็เลข0นะคะรวมเป็น10ตัวนะคะมี1ชุดค่ะ1ชุดนะคะแต่ว่าน้องน้ำทิพย์นะคะกะจะหยิบขึ้นมาแล้วถ้าได้เลขตัวใดแล้วน้องน้ำทิพย์ก็จะเอาลงไปคือเก่าเนาะค่ะเพื่อมันเป็นเลขคู่กันหรือว่าบ่คู่กันก็จังใดที่ได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สาธุ
สาธุเด้อท่านท้าวเวสสุวรรณเอ้ยมื้อนี้ ช่องซ่องดูห้ำหรือว่าน้องน้ำทิพย์กอยบ้านนา Channel มาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้านก็ขอให้ได้โตดีโตเด็ดไปฝาก FC ทางบ้านเด้อสาธุ
มาแล้วค่ะ นี่นะคะ
3ค่ะท่านผู้ชมโอ้เลข3เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขผ่านไปเนาะน้องน้ำทิพย์
ตัวเลขเนาะค่ะน้องน้ำทิพย์ขออนุญาตเอาลงนี่นะคะเลข3ค่ะ หยิบต่อค่ะ มาและค่ะ2 ค่ะ
2
เป็นเลข2แล้วค่ะเนาะแสดงว่าเหมือนสักครู่ เอาเป็นเลข2ตัวก่อนนะคะท่านผู้ชมน้องน้ำทิพย์ขออนุญาตเป็นเลข2ตัวให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะคะ
สองตัวล่างเนาะน้องน้ำทิพย์เนาะ
เป็นเลขหยังก็คะแม่กอย
32ต้องเอา3 ไว้ข้างหน้า
3 2นี่เนาะค่ะเอาไว้นี่บ่คะฟังนี่
บ่ค่ะฟังพี่ค่ะ
ฟังพี่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
3
ดูไกลๆเด้อค่ะท่านผู้ชม32เนาะค่ะเนาะตัวเลขที่น้องทิพย์ จับได้ค่ะเป็นเลขล่างค่ะท่านผู้ชม
เลข2ตัวค่ะ
เลข2ตัวเนาะค่ะเนาะ ต่อไป
ต่อไปเลยนะคะน้องน้ำทิพย์จะเอาลูกปิงปองเสี่ยงทายลงไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ แล้วน้องน้ำทิพย์จะจับ รางวัลเลขท้าย3ตัวค่ะ นะคะ เสียงโศกเสียงลาบเนาะค่ะเนาะ สาธุให้ผู้ขาโชคโชคมันหมานได้เลข3ตัวไปฝากมีรักแฟนช่องเด้อสาธุตัวเลขของเลข3ตัวเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ
7ค่ะ
7เนาะค่ะ
เลข 7เป็นตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม
7 นี่นะคะ7ค่ะ
7ค่ะ
7อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม7มาอีกแล้วค่ะนี่นะคะน้องที่จะลงนะคะ มีขีดล่างขีดบนบ่อ๋อเพิ่นขีดไว้อยู่เนาะค่ะเนาะขีดไว้ให้เฮาอยู่7กับ6อันนี้เป็นเลขเก้า
เลขเก้าเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นขีดไว้ให้อยู่เนาะค่ะนี่ด้านบนนะคะก็คือขีดว่าเป็นเลขเก้านะคะ
ค่ะ
เป็นตัวใดก็คะแม่กอย
779เนาะค่ะเนาะ
ขออนุญาตหยิบมาให้เบิ่งเนาะค่ะ
แต่ว่ามันก็มีแค่
ต้องขอโทษขออภัยนะคะมันมีเลขในนี้แค่ชุดเดียวค่ะท่านผู้ชมเลข7เนาะค่ะ7อยู่ไสเนาะ นี่นะคะ
สามตัวบนเนาะน้องน้ำทิพย์เนาะ สามตัวบนนี่จะเป็น779เด้อค่ะท่านผู้ชม
779 แต่ว่ามันมีตัวเลขแค่2ตัวเนาะ
ค่ะ
ชุดเดียวไหมค่ะมันก็เลยได้เอา7มาตัวเดียวขึ้นมาตัวเดียวนะคะชุดเดียว
ค่ะ
ก็คือตัวใดก็คะแม่กอย3ตัว
779แล้วก็32
32ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะมื้อนี้นะคะน้องน้ำทิพย์ก็ตั้งใจมานะคะเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นหลายปากหลายเสียงค่ะล่ำลือกันไปเนาะค่ะเนาะจนน้องน้ำทิพย์ทราบข่าวค่ะก็เลยบ่รอช้าค่ะรีบมาติดตามตัวเลขดีๆเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนรักของน้องน้ำทิพย์และกาแม่กอยบ้านนา Channel นะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมนะคะจะเอาโชคในครั้งนี้นะคะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพื่อจะได้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนค่ะน้องน้ำทิพย์ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีค่ะแม่กอย
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องน้ำทิพย์หลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลข สรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข ของน้องน้ำทิพย์ที่เสี่ยงทายจับลูกปิงปองเนาะค่ะเนาะ779 32ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16เมษายน2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ก้อยบรรณา Channel กาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคันมีตัวเลขดีๆคันมีความฝันดีๆเด็ดๆก้อยบ้านนากะสิไปติดตามมาให้ท่านผู้ชมอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะไก่ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอบคุณค่ะ